สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำครีมอาบน้ำนะครับ จากประเทศฝรั่งเศสนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ยี่ห้อ DOP นะครับ ก็จะเป็นครีมอาบน้ำใหม่ ซึ่งเหมาะสำหรับคนผิวแห้งนะครับ หรือว่าปกติผิวทั่วไปก็ใช้ได้นะครับ เพิ่มเป็นครีมนะครับ ไม่ใช่เป็นครีมอาบน้ำใส ไม่ใช่ครีมอาบน้ำใสๆก็คือจะเป็นลักษณะครีมก็คือเป็นเข้มข้นนะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับ ตัวนี้ Fabriqué en France นะครับ ก็คือ Made in France นะครับ หอมมาก แล้วก็กลิ่นเป็นกลิ่นของ กาฮัมบาร์นะครับ รสคาราเมลนะครับ กาฮัมบาร์คืออะไร ก็คือจะเป็นยี่ห้อของขนมหวานนี่นะครับ เป็นลูกอม เป็นแท่งๆนะครับ เป็นลูกอมที่คนฝรั่งเศสทุกคนชื่นชอบนะครับ แล้วก็ต้องรู้จัก พอพูดยี่ห้อนี้ทุกคนรู้จักหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อที่ดังมาก แล้วก็เขาก็มาทำเป็นครีมอาบน้ำนะครับ ผมได้อาบแล้วก็คือหอมมากนะครับ หอม พออาบเสร็จแล้วก็คือหอมเป็นเหมือนคล้ายๆกลิ่นลูกอมเลยนะครับ เป็นหอมคาราเมลอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ชอบนะครับ คือเหมือนกันที่เราอาบน้ำด้วยเราจะได้สดชื่นด้วย หลังจากที่ทำงาน หรือว่าอ่านหนังสือมาเหนื่อยๆแล้วก็อาบน้ำเราจะได้แบบว่ากลิ่นแบบนี้นะครับ ก็จะช่วยบำบัดเราได้ลดความเครียดเราได้นะครับ และยิ่งเป็นกลิ่นขนมหวานด้วยนะครับ ก็ทำให้รู้สึกดีไป แต่ว่าอย่าเผลอกินเข้าไป อย่าเผลอกินเข้าไปนะครับ เพราะว่าอันนี้รับประทานไม่ได้นะครับ เป็นครีมอาบน้ำนะครับ ตัวนี้นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ น่าสนใจมาก แล้วก็สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปในฝรั่งเศสนะครับ แนะนำครับ ดีมาก แล้วก็ผิวไม่แห้งด้วยนะครับ สำหรับครีมอาบน้ำกลิ่นหอมลูกอมคาราเมลตัวนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ